นี่ โอ้มีปลาสายฟ้าแบบนี้ด้วย มีกี่ skill วะเนี่ย เอ้ย ไอเราดิไล่ฟันเฉย เอ้ย โอ้โห นี่สิ มันถึงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเอ้ย ย่า วิหกทะยานฟ้า นั่นไงเจอแล้ว วิ่งดอกแดกดอกแดกอยู่ข้างหน้าสองตัว จะฆ่าเลยดีไหม ไม่ดีกว่า เรายังไม่ชินกับดาบใหม่ โอ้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  งานนี้คงต้องเข้าสู่โหมดนินจารอบสังหาร ต้องรอจังหวะ และเข้าโจมตีในคราวเดียว อะจ๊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 ะ โอเคน่าจะได้แล้ว พวกมันน่าจะยังไม่รู้ว่าโดนบุก จังหวะนี้แหละ กระบวนท่าไม่ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้าเอ้ย เอ้ยเรียบร้อย double kill <laughs> เอาละเข้ามาแล้ว อยู่ไหนกันนะเป้าหมายของเรา นั่นไง นี่มันสายค้อนยักษ์ ก็ลุยเข้ามาเลยเซ่นี่ เฉียดฉิว จัดการให้จบเลยแล้วกันกระบวนท่าไม่ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้า เรียบร้อย เป้าหมายถูกกำจัด โอ้โหโผล่มากลางดงเลยเลยวะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เห็น เอาละ กระบวนท่าไม่ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้า เรียบร้อย เป้าหมายถูกกำจัด อะไรกันเจ้าผู้ช่วย โฮสถูกฆ่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้าและเจ้าก็จะต้องถูกส่งกลับไปยังโลกเดิม <laughs> ไม่ได้การ หาช่องว่างในการเข้าใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้เลย สองคนนี้มันเป็นสายไสยเวททั้งคู่ นี่มัน มหาเวทผนึกมารชัดๆ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิง เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะมีคนบุกเข้ามา เยี่ยมไปเลย เท่านี้ก็เป็น2-2เท่ากัน หมา เจ้าโฮสเอ้ย โอ้โหโดน รู้สึกว่าผู้ช่วยจะยัง ไปสู้กับอีกคนนึงอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นโอกาสของเรา ที่จะเข้าใช้ท่าไม้ตาย กระบวนท่าไม้ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้าเอ้ยอย่า เอ้ย เรียบร้อย เป้าหมายถูกกำจัด <laughs> เยี่ยมมากเลยเพื่อน เอาละเข้ามาแล้ว เป้าหมายของเราจะเป็นใครกันนะ ถ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อก็คงจะดี นั่นไงอยู่ข้างหน้านี่เอง ใช้คาตาน่าคู่ซะด้วย หมา โอ้มีสเต็ปด้วยว่ะหมุนๆ เอ้ย หมา โหมีก้าวพริบตาด้วย เอ้ยแลกกันไปคนละดอก เจ้าเป็นเทพมรณะอย่างนั้นเหรอ ถึงได้ใช้ก้าวพริบตาเช่นนั้น เอานี่ไปหน่อยเป็นไง โอ้โหก้าวพริบตาหลบได้ด้วย โดนเต็มๆ ไม่นะ มันกำลังก้าวพริบตาเข้ามาโอ้โหหลบได้อย่างเฉียดฉิว ดูท่าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดาทั่วไป นี่ เฮ้ย โอ้โห นอกจากก้าวพริบตาแล้ววิชาคาตาน่าคู่ก็น่ากลัวไม่แพ้กัน ไม่มีทางเลือกแล้ว เอาไปดอกหนึ่ง ต้องรีบเผด็จศึก กระบวนท่าไม้ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้า เอ้ย ถึงกับก้าวพริบตาถอยไปเลยสิ แต่ถ้าสู้ในระยะยาวเราจะเสียเปรียบ โอ้โห เพราะว่าคนที่บุกเข้ามา จะมียาน้อยกว่าคนที่ถูกบุกครึ่งนึง เอ้ย ย่า เอ้ากดผิดอีกไม่ใช่บัตร <laughs> นี่ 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 โอ้โห มันหิวทัน ไล่ฟันไม่ทันอย่างนั้นเหรอ นี่ เจอไม้เรียวฟาดหลัง ไม้เรียวฟาดหลัง โอ้โห โอ้โห มีวิชาสายฟ้าแบบนี้ด้วย โอ้โหสายฟ้าแบบนี้ก็มีเอ้ยไม่เป็นไร มันใกล้ตายแล้ว ก้าวพริบตาอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะ นี่มีวิชากี่อย่างวะเนี่ย โอ้โหโดน ไม่ได้แล้ว ต้องหาทางใช้ท่าไม้ตายอีกครั้ง ต้องรอจังหวะ นี่ โหมีปลาสายฟ้าแบบนี้ด้วย มีกี่ skill วะเนี่ย เอ้ย ไอเรานี่ไล่ฟันเฉย เอ้ย โอ้โห นี่สิ มันถึงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเอ้ย ย่า วิหกทะยานฟ้า นี่ ย่า เฮ้ยโดน ยาเราหมดแล้ว ต้องรีบเข้าปะทะ อย่าให้มันหิวได้ โอ้โหมีปลาดาวกระจายด้วย อีกแค่ฉับเดียว โอ้โห หมา ต้องวัดแล้ว โอ้โห เออ ข้าขอคารวะเจ้า ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม โห รอบนี้คู่ต่อสู้ของเราอยู่ในพายุหิมะเลยวะเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ข้างหน้านี่ เฮ้ย โมชั่น นี่มันคนเดิมนี่หว่า อ๋อเข้าใจแล้ว ฟ้าลิขิตมาให้เราเป็นคู่ต่อสู้กันอย่างนั้นสินะ ถ้างั้นก็ย่อมได้ นี่ไม่เรียวฟาดหลัง ไม่เรียวฟาดหลัง กระบวนท่าไม้ตายเพลงดาบวิหกทะยานฟ้า หลบได้สวยงามดีนี่ งั้นลองนี่เป็นไงจ้า เอาละแผนการของเรา คือไม่ปล่อยให้มันได้หิว เราจะเข้าประชิดและทุกครั้งที่มันหิวเราก็จะฟัน เอ้ย ทุกครั้งที่มันหิวเราก็จะฟัน โอ้ยหลบได้เฉยมีสวนกลับมาด้วย นี่ นี่ นี่แลกกันไปคนละดอกสองดอก ไม่ได้การ กินยาสู้กับมัน คงไม่ไหว ต้องเข้าใกล้อย่างเดียว เพราะยามันเยอะกว่า โอ้โหโดน เพลงดาบคู่ของมัน ช่างรุนแรงยิ่งนัก มันก็คงไม่ปล่อยให้เราได้ฮิวเหมือนกัน โอ้โห เพลงดาบวิหก ทะยาน โอ้โหหลบได้หมดเลยเลยวะเนี่ย ไม่ได้แล้วจังหวะนี้นี่แน่ ไปทางนี้สินะ เรียบร้อย ข้าขอคารวะเจ้า ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ